กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ามื้อนี้สาวเรือน้อยก็มา ออกมาลอก บักหัวเขียวจ้ะพี่น้องจ้านั่งทางไหนมันก็อุดอู้เนาะจ้ะเนาะกะอากาศดีๆนะจ๊ะเนาะโอ้ยแข็งแรงแงจ้ะพี่น้อง อืมจะแข็งทำไมนักหนาเนี่ย เออ ดีๆดินี่แหละจ้ะทุกคนจ้าสาวเรือน้อยก็เบื่อกล้องสาวเรือน้อยเนาะอยากกิเตะทิมเขาป้าจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่มีปัญญาซื้อใหม่เนาะจ้ะทุกคนจ้ะก็จำเป็นให้เพิ่นแข้งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอยากมักแข้งก็ให้แข้งไปพี่น้องจ้ะบ่สนจ้ะ <laughs> นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะมานำเสนออาหารแซ่บๆอีกแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้จ้ะทุกคนจ้ะมาจ้ะวนเวียนวนเวียนวนเวียนกับการกินนี่แหล้วเนาะจ้ะเนาะตำบักแตงจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ น้ำลายไหลซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อแรกเนาะจ้ะเนาะอันกะสี่โมงสี่โมงแลงกว่าๆหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะสาวเรือน้อยกะอาหารมื้อแรกอีกแล้วนะจ้ะทุกคนจ้ะ ค้าแต่เฮ็ดอันนั่นเฮ็ดนี่เนาะจ้ะเนาะกะ หิวจ้ะมาจ้ะกับ ปีกไก่ทอดของสาวเรือน้อยเนาะจ้ะเนาะนี่เลยจ้ะแซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะทุกคนจ้ะบ่ต้องน้ำลายไหลเด้อ มันมีหน่อยนะจ๊ะเนาะขอให้สาวเรือน้อยกินก่อนนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ <laughs> มาจ้ะอืมมาแซ่บนำสาวเรือน้อยจ้ะพี่น้องกะผักถาดเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องจ้ะกะเหี่ยวเหี่ยวนะจ๊ะเนาะมันหดคือเพิ่นว่าล่ะจ้ะมันเย็นจ้ะมันจังหดเนาะจ๊ะเนาะถ้ามันบ่เย็นมันก็บ่หดจ้ะพี่น้องผักกระเดยเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> มาจ้ะ คำแรกแหกมันของสาวเรือน้อยอืมตำแตงปลาแดกปูปลาร้านะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้ะ
That second, you're still mine.
อืม อืม
Diving in
อืม
to all this endless space, falling stars, but still I see you.
อืม
Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
อืม
Swimming in this deep,
มันเหี่ยว
deep blue.
ผักเหี่ยวจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกินนมเส้นมื้อวานเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ หน้าตาแปลกๆจ้ะ <laughs> บักแตงจ้ะ อืม
Soon comes morning.
บักแตงกินก็ตำบักแตงแล้วจ้ะเนาะ <laughs> พริกสิบเม็ดจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเรือน้อยวันนี้สาวเรือน้อยใส่พริกสิบเม็ดนะจ๊ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่าสาวเรือน้อยที่นั่งไห้หรือเปล่าเนาะจ๊ะเนาะ
All this endless space,
มาลุ้นกันเนาะจ๊ะเนาะ
falling stars. But still I see you, sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part.
อืม หวายแซ่บ
Deep, deep blue.
ไว้
I'm diving in.
น้ำเส้นจ้ะ อืม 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 บ่เผ็ด มื้อนี้สิบ่เผ็ด อืม ผมสาวเรือหน่อยเองจ้ะ อืม สด สดโกโก้ ผักซีแซ่บ อืม มาจ้าพี่น้องจ้า อืมแซ่บ มาแซ่บน้ำสาวเลยหน่อยเนาะจ้าเนาะ อืม อื่นจะพาลงนะ ลงน้ำจ้ะทุกคนจ้ะ ไปเล่นน้ำน้ำสาวเรือหน่อยนะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะไปรุ่นน้ำสาวเรือหน่อยว่าที่ได้ปลาบ่ อืม สาวเรือหน่อยที่พากันลงน้ำจ้ะพี่น้อง สิดปลาเนาะจ้ะเนาะได้เผ็ด อืมบ่จมสิบ่จมว่าเผ็ดเนาะจ้ะเนาะสู้ตายจ้ะวันนี้สู้ตายนะจ๊ะ อืม บ่อยากหยุมจ้ะพี่น้องจ้ะ พริกหลายโพดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเผลอไปจกตาเจ้าของจ้ะ อืม อืมอยากหยุม อืม อืมหยุมแล้ว <laughs> ว่าแต่ว่าหยุม มันหยุมมันอดหยุมบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืมปูแซ่บ พริกสิบเม็ดสาวเรือน้อยก็ทนบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปกินแข่งสู้ผู้ใดบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตนี่ อยู่แค่สิบเม็ดจ้ะ ตายบ่ได้แล้ว ตายสิบเม็ดบ่ได้นะจ๊ะเนาะ เผ็ด ขออยู่แค่สิบเม็ดจ้ะ เฮ้ยบ่ไหว ต่อไปถ้าเกิดว่าแม่ค้าถามสาวเรือน้อยว่าเอาเผ็ดบ่ก็สิบอกว่าสิบเม็ดจ้ะ หรือต่ำกว่านั้นนะจ๊ะ <laughs> โอ้ยเผ็ด อืมกระปูอีหยัง มาแซ่บแต่เฮ็ดน่ะ
When I wake up,
อืม
I feel cozy, yeah. Can you hold up?
มาเป็นโตเลยจ้ะ
Yeah.
อืม
Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up.
เค็ม
How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
อื ม
I love this moment.
เค็มน้ำปลาเฮ้ยแซ่บ
Stay a minute, another minute. Hold on a second.
นี่
I love this moment.
นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ว่าสิบ่หยุมเนาะจ้ะเนาะ อื้อหือ
Don't you love when we take our time to make love?
เข้ากันจ้ะกับหอม หัวแดง
Promise you I'm not wasting time. In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no.
อืม
Life's in a slow-mo,
ว่าสิบ่หยุม
always in a slow-mo.
และแล้วก็ต้องได้หยุม
Stay a minute, another minute.
อื้อหือ
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
มื้อนี้ซื้อ สาวเรือน้อยซื้อเส้นมาถึกแล้วจ้ะ เข้าร้านค้าเอาแว่นตาไปนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพ่งเล็งอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลยจ้ะ ได้เส้นนมเส้นจ้ะบ่ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะนะอื้อหือ
Hold on a second, I love this moment, yeah.
แซ่บ แสบนิ้วจ้ะบ่แม่นว่าแสบนะจ๊ะแต่แสบนิ้ว ตัดเล็บเขาเนื้อ จะแม่นซัวโอ๊ย จะแม่นเนาะ
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever
จะแม่นคักเนาะจ้ะเนาะตัดเล็บเขาเนื้อเจ้าของจ้ะ
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so.
อืม
Just
กระปู
minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
อืม
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment,
อื้อฮือ
Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment,
แม่ไข่ปูแม่ไข่แซ่บๆพี่น้องจ๋าโอ
Hold on a second, I love this moment, yeah.
้
Just stay a minute.
มาจ้า มากินนำกันมากินนำกัน มันจะได้แซ่บๆนะจ๊ะ เผ็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าว้ายกินหยังมาเผ็ดคักแท้ อิหยังเนี่ย
Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute.
ทนได้จ้ะ ใหญ่แล้ว
Stay a minute.
อื้อหือ เหม็นหมดคืนแล้วมื้อนี้ กินหอมไปนะจ๊ะนะทั้งหอมทั้งกระเทียมจ้ะพี่น้องจ๋า ลีโอต้องหงายท้องทวนแน่เลยจ้ะพอนอนกับลีโอนะจ๊ะนะ <laughs> เออบ่เห็นหัวเขียวจ้ะพี่น้องจ๋าไปใส่บุญนอนจ้ะเนาะ สงสัยหนีไปนอนแล้วจ้ะ ดึกแล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> บ่วุ่นวายใจดีจ้ะอืมอืม อืม อืม ปีกไก่ทอดโอ้ยแซ่บ อื้อหือ โอ้ย พริกสิบเม็ดกับเผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋าสงสัยสาวเราหน่อยต้องลดมาเหลือแปดนะจ๊ะนะบ่แปดกับหกจ้ะ โอ้ย เผ็ด จ้าพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะจ้าเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden เนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า ก็เริ่มมืดเข้าแล้วเนาะจ้าเนาะ สาวเรือหน่อยก็ที่ได้อำลาพาจากอีกแล้วคือเก่าคือเก่านะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าหรือพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าพริกสิบเม็ดทำกระทำให้สาวเรือหน่อยนั่งไห้ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋ากะบ่บ่เท่าใดเนาะจ้ะเนาะ กันได้อยู่จ้ะใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปแล้วจ้ะ